ครับเราจะย้ายกระถางนะครับสำหรับมือใหม่ครับ ที่ดูนะครับ รากมันเยอะตัดออกก่อนครับ กับรากคดรากงอครับ ต้นจะไม่สวย ตัดแต่งมันนิดนึงครับ ลงกระถางใหม่ใหญ่กว่าเดิมครับกระถางสวยครับ สำหรับมือใหม่ครับ ตากล้องดูไว้ครับ เนาะตันเนาะ อีกทีครับ มันจะมีหูอยู่นะครับหู เป็นหูระบายอากาศนะครับ กดไปครับ แล้วก็ดึงครับ กดแล้วก็ดึงครับ นี่ ออกมาอย่างนี้เลยครับ ฟอร์มนี่ก็ทำ
นี่ต้นอะไรคะต้นอะไรคะ
สวยครับ ต้น เงินต้นทองครับ
ช้อนเงินช้อนทอง
ช้อนเงินช้อนทองครับ ตั้งฟอร์มสวยๆครับ ถ้าเราจะตอนนี้หันหาแสงครับ มันอาจจะ ไป เราจะดัดให้มันตรงครับ เราเอาส่วนที่โค้งครับ
มันไม่ให้มันลึกกว่านั้นเหรอคะมันสูงโพดบ่นะ
ออก มันสูงแล้วครับ พอดีครับ ครับ ตรงนี้มันจะเห็นว่ามันโค้งครับ เราจะดัดครับก็คือ เอาส่วนที่มันโค้งเข้าหาดวงอาทิตย์ครับ เพื่อมันหาแสงแล้วมันจะโน้มไปมันจะตรงครับ พืชทุกชนิดนะครับ ส่วนใหญ่จะต้องการแสง ในการปรุงอาหาร นี่มีอะไรครับส่วนผสมนี่ นะครับ ง่ายๆครับบ้านๆครับ รับรองครับสวยสุดต้นครับ ค่อยใส่ไปครับ จัดฟอร์มตรง ตรงสวยแล้วนะครับ ค่อยใส่ดินไป เกลี่ยออกครับ สวยครับประดับบ้านไว้ครับ อันนี้ยกได้แล้ว เวลาเรากลบครับเราก็จะให้เสมอกับ ดินเดิมครับ เราจะเสมอกับดินเดิม เราจะให้ล้นมาครับเพราะว่าตรงนี้มันก็จะเกิด การ ความชื้น เผลอๆแล้วมันจะทำให้ตรงนี้เน่าครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ให้เสมอกับดินเดิมไว้ก่อนครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่เสร็จครับถ้าเสร็จก็คือต้องเอาแบงค์500แบงค์พันมา มัดไว้ตรงนี้ครับ
จบ